อีกเช่นเคยนะครับ นี่วันนี้นี่มีน้องทอยนะครับ มาช่วยขายของด้วยนะ นี่ครับน้องทอยบ๊ายบายมือหน่อย เดี๋ยว ครับ วันนี้อยู่กับบอนสีนะครับ ของพี่จอยนะครับพี่จอยเริ่มขายบอนสีนะครับ แต่บอกว่าวันนี้ราคาเบาๆนะครับ ใครสนใจนะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ 099-224-5953 นะครับ ใครซื้อครบ 400 บาทนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ จัดส่งไปรษณีย์ไทยนะครับ วันอังคารนะครับ เบอร์นี้นะครับสามารถแอดไลน์ได้แล้วก็มีปลายทางด้วยนะครับ วันนี้ราคาหลักสิบทั้งนั้นเลยนะ ไม่มีถึงหลักร้อยนะครับ พี่จอยบอกว่าให้สิทธิ์คนที่โทรมาก่อนนะครับ โทรมานะครับ ย้ำนะครับ โทรมาเบอร์นี้เท่านั้นนะครับ 099-224-5953 นะครับ มาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยนะครับ ต้นนี้นะครับ ชื่อว่าสุดปรารถนานะครับ สุดปรารถนา 30 บาทนะครับ แดงสยามนะครับ 35 บาทนะครับ วันนี้พี่จอยบอกว่าให้ราคาเบาๆนะครับ อันนี้สาวนครชัยศรีนะครับ 30 บาทนะครับ
ไปบ้านนะ
ต้นนี้นะครับมี2ต้นคู่เลยนะครับ สัจธรรมกับหงส์ดารุณนะครับท่านผู้ชมหงส์ดารุณนะครับ สัจธรรมหงส์ดารุณพี่จอยให้ 70 บาทนะครับ ต้นนี้นะครับ เทพอัปสรา 50 บาทนะครับ นี่ครับ ด่างเหลืองสวยมากเลยนะครับ สีเบญจรงค์นะ สีเบญจรงค์นะครับ อยู่ที่ 40 บาทนะครับ สิริพรนะครับ 50 บาทนะครับ ท้าวหิรัญพนาศูนย์ 50 บาท อ้อน้องแบงค์ลืมแจ้งค่าส่งนะครับ ค่าจัดส่งถ้าใครซื้อไม่ถึง 400 นะครับ ค่าจัดส่งเป็น 39 บาทนะครับ มงคลนะครับ ชื่อเป็นมงคลสวยมากเลยนะครับ มงคลทรัพย์ต้นนี้นะครับ หน้าชมพูหวานเลยนะท่านผู้ชมนะครับ มงคลทรัพย์ 40 บาทนะครับ พญาหงส์ต้นนี้นะครับ สวยมาก เขาบอกว่าพญาหงส์เนี่ยจะมีหูนะครับ ใต้ล่างนะครับ 49 บาทนะครับพญาหงส์เนาะนี่ครับ พลายจันนะครับ เอ้ยถูกต้องนะฮะพลายจันทร์ 60 บาทนะครับ ปลาบู่ทอง 35 บาท ต้นต่อมานะครับ เทพดารา 49 บาทนะครับโอ้โหแดงสวยมากๆนะท่านผู้ชมนะครับ เป็นบอนมีแข้งนะ เทพดารานะครับ สงไข่ต้นนี้ 40 บาทนะครับ เมืองใหม่ 40 บาท
ที่กันนี่ยี่มาดู
นางเรไรนะครับ นางเรไร40 บาทนะครับ นี่นางเรไรนะครับ มิ่งมเหสีนะครับ แล้วก็จังหวัดตรังรวมกันเลยนะครับ 49 บาทนะครับ นางวิชุดานะครับ 40 บาท
แต่ครั้งเลย
นางรากสดนะครับ นางรากสดตัวนี้ นางรากสดนะครับ 50 บาทนะครับ มงคลทรัพย์นะครับ 40 บาท สีบุรีรัมย์นะครับ 30 บาทนะครับ
ไปบุรีรัมย์ บุรีรัมย์
เจ้าจักรพรรดินะครับ 45 บาท
บุรีรัมย์ก็เป็นท่าเรือแต่ข้าวโกไปเลยเฮ้ย
ลูกไม้นะครับ 30 บาทนะครับ
ฮะ
แล้วก็แดงสยามต้นนี้ 35 บาท